สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิป pickadeck Pick a Card ของเราวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาเล่นกันวันนี้จะเกี่ยวข้องกับเหมือนเป็นการพัฒนาตัวเองนะ เรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่คุณจะได้จากการเปลี่ยนแปลงตัวเองมันคืออะไร สิ่งที่คุณจะได้จากการเปลี่ยนแปลงตัวเองคืออะไร เอาอย่างนี้ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้น เพราะเราไม่รู้ว่าเปลี่ยนแล้วมันจะดีไหม แต่คุณอาจจะต้องลองถามตัวเองก่อนว่า แล้วคุณพอใจกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่หรือไม่ ถ้าเราพอใจโอเค ก็อยู่ต่อไป แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถ มีเวอร์ชั่นที่สบายใจมากกว่านี้ แฮปปี้มากกว่านี้ ได้หรือเปล่า หรือภูมิใจมากกว่านี้ แล้วแต่ความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ เราก็เลยมาดูกันว่า เราจะได้อะไรจากการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วมาดูด้วยว่าไอ้ที่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองมันคือเปลี่ยนอะไร อะไรประมาณนี้นะคะ ตัวแทนไพ่สามใบนะ มาให้เลือกแทนไพ่สามกองค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามนะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ สามารถกด pause ค่ะ แล้วก็เลือกกันได้เลย โอเค พี่เชื่อน่าจะเลือกกันได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันกับไพ่กองที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันนะคะ มาค่ะกองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่งเป็นไพ่หกเหรียญ ส่วนใหญ่หกเหรียญในเวลานี้เนี่ยหนึ่ง ถ้าตัวคุณเองเป็นคนที่มีกำลังมากพอ มันจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างมีรายจ่ายเยอะ อืม จ่ายให้คนที่มีความ ต้องเขาเรียกว่าไงนะ ต้องได้รับความช่วยเหลือ อาจจะเป็นช่วงที่คุณทำบุญเยอะ ช่วงที่คุณบริจาคเยอะ ช่วงที่คุณมีรายจ่าย เข้าไปช่วยคนที่คิดว่าแบบ เออ เขาเดือดร้อนกว่าเรา หรืออะไรแบบเนี้ยได้นะคะ แล้วก็แต่ในบางท่านถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังขอทุนน่ะ พี่ว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งในไพ่ที่ได้ ไม่ว่าทุนนั้นมันจะมาจากผู้ปกครอง ไม่ว่าทุนนั้นจะมาจากหน่วยงานราชการ หรือไม่ว่าทุนนั้นจะแบบ เออ มาทางมหาวิทยาลัย หรือมาทางอะไรก็ตาม เนี่ยเป็นไพ่ของการได้ อืม อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ต้องการได้รับ แต่ว่าอาจจะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยน่ารักสำหรับคนที่แบบ <laughs> ใช่ค่ะพี่ช่วงนี้แบบรั่วมากกระเป๋ารั่วจริงๆ อะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน มา ก่อนอื่นเราต้องดูก่อน นะคะ ว่าสิ่งที่คุณจะได้จากการเปลี่ยนแปลงตัวเองคืออะไร เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าแล้วคือไอ้ที่บอกต้องเปลี่ยนคือเปลี่ยนอะไรนะ สิ่งที่คุณจะได้จากการเปลี่ยนแปลงตัวเองคืออะไรไพ่กองที่หนึ่ง Justice ได้ไพ่ Justice Justice King ถือเหรียญ สองไม้ สี่ถ้วย เออ แล้วก็ไพ่ห้าดาบ สิ่งที่คุณจะได้จากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไพ่เก้าไม้ ในเวลานี้พี่ว่าตัวคุณเองค่อนข้างเหนื่อย คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง คุณอยู่กับสภาวะแบบเหมือนแบบ เช้าชามเย็นชาม สภาวะที่มีความรู้สึกว่าแบบเมื่อไหร่ชีวิตในแต่ละวันมันจะผ่านไปสักที บางท่านมีความรู้สึกเหมือนไม่อยาก ไม่อยากไปทำงาน ไม่อยากไปทำงาน ไม่อยากใช้ชีวิตในแบบที่เป็นอยู่ในทุกๆวัน ชีวิตของการรอคอยก็ดีอะไรก็ดี เนี่ยคือหนึ่งในไพ่ของการก้าวออกมาจาก comfort zone สิ่งที่คุณจะได้จากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง พี่ว่า คำว่า justice เนี่ยไพ่ตรงนี้มันหมายถึงความละเอียด มันหมายถึงความละเอียด การเป็นคนรอบคอบมากขึ้น ความละเอียดมากขึ้น การที่เหมือนแบบเราหยิบจับอะไรแล้วมันเป็นชิ้นเป็นอันสักทีอ่ะ เราไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณสามารถเอาไปสร้างรายได้ต่อได้ บางท่านตัวคุณเองมีความกลัว ไม่กล้า สมมติ คุณเองเป็นคนที่เก่งนะ มีความสามารถนู่นนี่นั่น ที่ที่คุณอยู่เนี่ยมันไม่มีโอกาสอะ จากที่เห็น ไม่มีโอกาส เลยมองว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองย้ายฟิลงานใหม่ไหม แต่ก็ไม่กล้า ลองย้ายจังหวัดไหม หรือลองย้ายไปทำงานต่างประเทศดูไหมในสายงานที่ เรามีความสามารถ ซึ่งถ้าคุณได้ย้าย พูดเลยว่าเลือกได้ พูดเลยว่าเลือกได้ โอกาสจะเข้ามาหาคุณ ในระดับเวอร์ชั่นที่แบบ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย ทำไมมันพุ่งเข้ามาเยอะขนาดนี้ มันจะเป็นอะไรที่หนึ่งคุณจะได้วีซ่า มันจะมี มีโอกาสที่แบบได้วีซ่าทำงานแบบถูกต้องทางกฎหมาย ได้แบบเขาเรียกว่ามีใบเซอร์ มีเอกสาร มีอะไรบางอย่างที่มันเป็นตัวการันตีความสามารถจริงๆของคุณอะ แบบถูกต้องอะ แล้วสิ่งนั้นอะมันสร้างโอกาสให้คุณ แล้วมันสร้างความมั่นคงให้คุณได้ด้วยอะ เพราะฉะนั้นน่ะ ลองดูนะ สิ่งที่สำคัญนะ พี่ว่าห้าดาบ ห้าดาบกับเก้าไม้ตรงเนี้ย คุณจะสามารถหนีจากคน toxic หนีจากสภาวะดราม่า ไม่ว่าดราม่านั้นน่ะ มันจะมาจากครอบครัว มันจะมาจากที่ทำงาน หรือมันจะมาจากสิ่งรอบตัวคุณ สิ่งเนี้ยพาคุณออกไปได้ แล้วดูซิคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองคืออะไร บินมาเลย ควีนดาบ ความเด็ดขาดนะพี่ว่า ควีนถือดาบ ควีนดาบ คิงถ้วย พี่ว่าควีนดาบมันคือสภาวะที่ต้องยอมรับตัวเองว่าเราลำบาก สิบถ้วย Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่หกดาบ แล้วก็ไพ่เก้าเหรียญ ถ้าอยู่กับคนที่เขาไม่รักเราก็เดินออกมา <laughs> ถ้าอยู่กับคนที่เขาไม่รักเราก็เดินออกมา มองหาทางเลือกที่มันไม่ใช่ทางเดิม ถ้าเรากำลังยึดติดอยู่กับบางสถานที่ที่เหมือนแบบที่ต่างเราได้คนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต สมมติเราไม่กล้าไปไหน เพราะเรามีความรู้สึกว่าถ้าฉันไปเนี่ย ฉันต้องมีปัญหากับคนที่คนรักกันแน่ๆเลย ไพ่ขึ้นมาบอกว่า ถ้าที่ตรงนั้นน่ะ คำว่าครอบครัวนั้นน่ะ มันไม่ได้ตอบโจทย์จริงๆในชีวิตของเราอะ การเป็นโสดมันไม่ได้น่าเกลียดเลย มันเหมือนแบบต้องเข้าใจว่าในเวลาเนี้ย สิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรา แล้วเราต้องให้ลำดับมันก่อน มันคือเรื่องอะไร คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นๆ เหมือนอย่างที่พี่อ่านมา แล้วถ้าเราจะห่วงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ พี่ว่าห่วงได้ แต่มันไม่ใช่ตอนนี้ เพราะพี่มองว่าในอนาคตคุณมีโอกาสที่จะมีคู่ได้ คุณมีโอกาสที่จะมีรักครั้งใหม่ได้ หรือในบางคนน่ะ อยู่กับความสัมพันธ์เวอร์ชั่นมีความรักกี่ครั้งมันก็ไม่ดี บางทีมัน มันอาจจะไม่โอเคจริงๆสำหรับเราใน ใน ในเวลานี้ แต่ว่าพอมันเปลี่ยนแล้วอ่ะ มันกลายเป็นแบบเป็นคนโสดที่มีความสุข เป็นคนโสดที่มีความมั่นคง คือมันมีทุกอย่าง ยกเว้นคู่ มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องเลือก มันน้อยคนค่ะ ที่จะได้ทุกอย่างอย่างเราต้องการ แต่เราสามารถได้มากที่สุดได้ ถึงมันจะไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ก็มากที่สุดได้เช่นกันนะ ลองดู เพราะฉะนั้นจากในหน้าไพ่ อันนี้สำคัญ สอง คือที่พี่พูดไปเมื่อกี้ เราต้องยอมรับว่าเราอยู่ในสภาวะของความยากลำบาก สิ่งที่เราเป็นอยู่อ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่มันโอเคขนาดนั้น วิธีการที่จะเปลี่ยนสิ่งที่เราเจออยู่ จากที่ไม่โอเค ให้โอเคมากขึ้น พลิกไปอีกฝั่งหนึ่งคือการออกมา คือการก้าวไปข้างหน้า ปัญหามันไม่ได้หายไปในทันที แต่มันจะค่อยๆดีขึ้นเมื่อคุณไม่อยู่ตรงนั้น ไพ่ขึ้นมาบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นลองดูนะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้ตัวคุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แล้วก็เลือกได้มากขึ้น ประมาณนี้ ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คุณน่าจะเข้าใจในสิ่งที่พี่พูดได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะ โอเค จบไปแล้วสำหรับไพ่กล่องที่หนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปแนวแบบพัฒนาตัวเองกันนะ อ่ะ ปะไปต่อกันกับไพ่กล่องที่สองนะคะ กองที่สองเป็นไพ่ The Magician นะคะ The Magician เป็นไพ่ของคนที่ครบเครื่อง มีความสามารถหลายอย่าง แล้วก็เป็นลิ้นนักการทูต พี่ใช้คำนี้ เพราะ The Magician คือคนกลาง คนกลางที่เวลาที่เหมือนแบบใครเขาจะให้ไปติดต่ออะไรยังไงอะไรเงี้ย คนเนี้ยจะเป็นคนที่ไปพูดแล้วสามารถทำให้สถานการณ์ดีขึ้นหรือแย่ลงได้ แต่ส่วนใหญ่มันควรจะดีขึ้นนะนะ ไม่งั้นไม่ควรไปเป็นตัวกลาง เอ่อ นอกจากจะเป็นคนที่เป็นตัวกลางในเรื่องของการสื่อสารปกติได้แล้ว The Magician เป็นหนึ่งในไพ่ของ Type ของหมอดู หมอดูมีหลายประเภท นักพยากรณ์มีหลายประเภท Magician เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ สื่อสารได้ เก็ตได้ เข้าใจได้ แล้วก็เป็นคนที่ อาจจะมีเซนส์ แต่สิ่งที่มีแน่ๆสำหรับ Magician คือความรู้รอบด้าน เป็นถ้าเป็น Type หมอดูพี่จะเทียบว่าเป็นหมอดูสายธุรกิจ สำหรับไพ่ใบนี้นะ เออ แล้วก็ตัวคุณเองนะคะ บางท่านไม่ได้เป็นหมอดูหรอก แต่ว่าเป็นคนที่เหมือนแบบ หยิบจับอะไรอะในครั้งแรกๆอะมันสามารถทำได้ดีโดยที่แบบ บางทีอาจจะไม่เคยทำมาก่อน แต่ก็สามารถทำได้ดี เหมือนมันรู้ได้เองมันต้องทำแบบเนี้ย เออ แล้วก็สามารถทำได้ดี ประมาณนี้ค่ะ ไปดูกัน เอ่อ สิ่งที่คุณจะได้จากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง สิ่งที่คุณจะได้จากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง คนที่เลือกไพ่กองที่สอง สิบไม้ งานหนักมากขึ้นเหรอคะ สิบไม้ สิ่งที่คุณจะได้จากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง มีสิบไม้ มีแฮงแมน มีไพ่ห้าเหรียญ ทำเป็นจะบิน มีห้าไม้ แล้วเป็นไนท์ถือไม้เท้า เจ็ดถ้วย สิ่งที่คุณจะได้จากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง อืม หน้าไพ่อะ พี่ต้องดูก่อนว่าคุณเปลี่ยนยังไง แล้วคุณสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงอะ มันคืออะไร ถึงจะได้สิ่งเนี้ย ขอไพ่หน่อยกองสอง เด็กถือเหรียญเหรอ เด็กถือเหรียญ ห้า ถ้วย อืม เด็กเหรียญห้าถ้วย สองดาบ สองเหรียญ โอเค พี่ว่าเรื่องการคิดวน อืม เจ็ดไม้ การปิดกั้น การเปลี่ยน หน้าไพ่ขึ้นมาบอกว่ากองที่สองตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างยึดติดกับเรื่องบางอย่างที่คุณค่อนข้างมีความเชื่อ แล้วก็ฝังใจกับมันนะคะ ค่อนข้างฝังใจกับมัน เรื่องอะไรที่มันเกิดไปแล้วผ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย บางท่านมีปมในวัยเด็ก เรื่องอะไรก็ว่าไป แต่สิ่งนั้นมันยังวน แล้วคุณก็วนกับมัน จนมีความรู้สึกเหมือนแบบประมาณว่าทำไมเรื่องแบบนี้มันกลับมาเกิดขึ้นกับฉันอีกแล้ว มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นอีกจริงๆมันเกิดเพราะอะไรรู้ป่ะ มันเกิดเพราะตัวเราอะ บางครั้งมันเกิดเพราะตัวเราดึงดูดมันเข้ามา เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่สำคัญคือเวลาเราคิด เวลาเราพูด หรือเวลาเราทำอะไรอะ เราต้องมีสติอยู่กับตัวเอง ถ้าเราไม่อยากรับใจ เออ ไม่อยากรับ ไม่อยากเจอสิ่งนั้น เราจะต้องไม่ ไม่ ไม่คิดถึงมัน มันทำได้เหรอพี่เมย์ ก็มันห้ามตัวเองไม่ให้คิดไม่ได้หรอก แต่มันทำให้ตัวเองไปนึกเรื่องอื่นได้นะ ก็แทนที่จะนึกเรื่องนี้ไปนึกเรื่องอื่น แทนที่จะทำสิ่งนี้ไปทำสิ่งอื่น ลองดูดิ แต่เราห้ามสิ่งนั้นไม่ได้อยู่แล้ว เราห้ามพฤติกรรมไม่ได้ เราห้ามใจเราไม่ให้คิดไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนเรื่องที่จะคิดได้ลองดู ลองดู ที่เห็นน่ะ จากในหน้าไพ่อ่ะ มันเหมือนสิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนน่ะ คือเปลี่ยนในเรื่องของความลังเล เปลี่ยนในเรื่องของการคิดวน เปลี่ยนในเรื่องของการที่ถาม เขาเรียกว่าไงนะ ย้ำคิดย้ำทำ ถามตัวเองซ้ำๆ เกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องที่มันผ่านไปนานละ เลิกโทษตัวเองด้วย ในเรื่องบางเรื่อง เลิกโทษเหตุการณ์นู่นนี่นั่น แล้วบอกตัวเองว่าเรื่องนั้นนะมันผ่านมานานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้จากการเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะ มันคือสภาวะของการที่เหมือนบอกตัวเองว่าชีวิตฉันมันไม่ไปไหน เพราะมันติดเงื่อนไขอะไร มันติดตรงนั้น มันติดตรงนี้ มันติดตรงนู้นอะไรเงี้ย พี่มีความรู้สึกว่า มันจะเป็นอะไรที่แบบทำให้ตัวคุณเองอะกล้าที่จะหาทางออกใหม่ๆให้กับเส้นทางที่คุณต้องการ อีกเรื่องหนึ่งพี่มีความรู้สึกว่าคนกองนี้เป็นคนกองขี้เกรงใจ เป็นคนกองขี้เกรงใจ เป็นคนกองที่ไม่อยากทะเลาะกับใคร เป็นคนกองที่มีความรู้สึกแบบเก็บความเสียใจกลับบ้านมา สมมติมันมีคนในที่ทำงานแล้วกันยกตัวอย่าง ทำไม่ดีกับคุณเลย ไม่ดีเลยเดินมาว่าคุณอะไรเงี้ย ในเรื่องที่คุณก็ไม่ได้ผิดหรือแบบงงๆอ่ะ คุณยังงงๆอยู่เลยมันคือเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ได้แต่ตั้งคำถามว่าไอ้คนนี้มันโตมายังไงวะมันพูดอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนี้ใช่ป่ะ มันคือสภาวะของการที่ณโมเมนต์นั้นน่ะ คุณน่ะได้แค่ร้องไห้เว้ย ไพ่เลยขึ้นมาบอกว่าถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไพ่อ่ะขึ้นบอกคุณจะปากกล้ามากขึ้น ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้า ไนท์ถือไม้เท้า คุณจะปากกล้ามากขึ้น เพื่ออะไรรู้ป่ะ เพื่อปกป้องตัวเอง สิ่งหนึ่งอ่ะ มันจะเกิดขึ้นจากตรงเนี้ย พี่มีความรู้สึกว่าคุณลองตั้ง mindset ใหม่นะ อะไรที่คุณมีความรู้สึกว่า ถ้าเราไม่ทำแล้วเราจะเสียใจทีหลังเนี่ย ทำโลด อารมณ์ประมาณนี้ อย่าปล่อยให้มันค้างคา อย่าปล่อยให้คำว่า นอนตุยตาไม่หลับ อะไรอย่างเงี้ย สำหรับกองนี้พี่มีความรู้สึกว่าเป็นกองที่เหมือนโดน โดนแกล้งมาเยอะ เพราะฉะนั้นนะ จากในหน้าไพ่อ่ะ มันจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนมันได้ชำระ ชะล้าง สิ่งที่ สิ่งที่มันเป็นตัวฉุดรั้ง สิ่งที่ทำให้คุณ ไม่มีความมั่นใจในตัวเองออกไปอ่ะ เออ ให้คุณอ่ะ มั่นใจในตัวเองมากขึ้น เขาด่ามาเราก็ด่ากลับ ก็มาดิครับ อะไรเงี้ย พอคุยพี่เมยุ ลูกดวง เปล่า เราจะปล่อยให้มันค้างคาเพื่ออะไรคะ คุณ คุณลูกดวงทั้งหลาย คุณลูกช่องทั้งหลาย ฮะ อารมณ์แบบนี้ คือหน้าไพ่เนี้ยพี่เห็น พี่มีความรู้สึกมันจะไม่หายไปเว้ย จนกว่าคุณจะกล้าไปเผชิญหน้า จนกว่าคุณจะกล้าไปปะทะ <laughs> มันไม่หายอะ จริงๆนะ มันจะเป็นปมในใจ ให้ความทุกข์อยู่ที่เขา อย่าเอาไว้ที่เราค่ะ ลุยค่ะ อีกกองนี้ กองนี้ทนมาเยอะ เจียมเนื้อเจียมตัวมากเลยกองเนี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ พี่บอกเลยนะ มันอาจจะทำให้คุณเหนื่อยหนักมากขึ้น แต่มันทำให้คุณ drive ชีวิตคุณจะรู้สึกมีความกระปี้กระเป๋า มีพละกำลังอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากพาตัวเองไปสู่จุดที่มันดีขึ้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ชีวิตคุณไม่ได้จินตนาการอะไรเลย กว่าจะผ่านไปวันๆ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 น่ะ วนลูป วนลูปความเหนื่อย วนลูปความท้อ สิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองคือ กรุณาลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองได้แล้ว ปกป้องความรู้สึกตัวเอง ปกป้องสิทธิตัวเอง ทำซะ แล้วชีวิตอะ มันจะพุ่งไปสู่จุดที่ คุณคิดว่าคุณได้แค่นึก คุณได้แค่ฝัน มันไปได้จริง สิ่งที่มันจะรั้งเราไว้ ไม่มีหรอก นอกจากตัวเราเอง อืม จบประมาณนี้ ไปต่อ <laughs> กับไพ่กองที่สาม มาจ้ะ ไพ่กองที่สาม มา กองสามเป็นไพ่แปดถ้วย แปดถ้วยเนี่ย <coughs> พี่ให้นิยามคำนี้ว่า สำหรับไพ่ใบนี้นะ ว่าเป็นไพ่จำใจจาก ลาแล้วแก้วตา อือ สัญญาจำไว้ในใจ คือไม่ได้อยาก move ไม่ได้อยากออกมา แต่ว่า มันไปต่อไม่ได้แล้ว เห็นปะมันมีถ้วยตั้งอยู่แปดอันแล้วว่า เต็มที่คือสิบก็คือหาอีกแค่สองถูกป่ะ แต่แบบมันสองนั้นก็หาไม่ได้อะ หาความร่วมมือไม่ได้ หาหนทางข้างหน้าไม่ได้ จำเป็นตามใจต้องมูฟออกมา บางท่านเจอปัญหาความสัมพันธ์เนาะ ไปต่อไม่ได้จริงๆ แต่บางท่านก็คือเวอร์ชั่นที่เรารู้สึกเราลงทุนทำอะไรลงไปแล้ว ด้วยใจด้วยความรู้สึกแล้วมันไม่ได้ อีกอันนึงเนี่ยสำหรับแปดถ้วยมันคือไพ่สภาวะระวัง something ที่คุณตัดสินใจในการ move ในการทำในการแยก something บางอย่างลงไปแล้วมานั่งเสียใจทีหลังด้วยความรู้สึกที่ว่า ไม่น่าเลยอะ แบบนั้นอะ เนี่ยคือหน้าไพ่ใบนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเป็นยังไง นะจ๊ะ ขอไพ่ให้คุณหน่อยคนที่เลือกไพ่กองที่สาม ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคุณจะได้อะไร สิ่งที่คุณจะได้จากการที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไพ่กองที่สาม หกดาบ ไปแน่ การเปลี่ยนแปลงตัวเองจะทำให้คุณได้อพยพ <laughs> มีหกดาบมีเดวิล มีสิบไม้ขยันมากขึ้นไหมอะ สี่เหรียญ ดูเก็บตังค์ได้เยอะ Hangman Lover งั้นพี่ขอดูก่อนว่าแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำอะคืออะไร ที่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองมันคือต้องทำยังไงขอไพ่หน่อย ทำอะไร ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าพี่ว่ามันคือความขยันขันแข็ง มีห้าไม้เท้ามีเทมเพน มีหกถ้วย สี่ดาบ เก้าถ้วยอืม เอ็มเพส โอเค เราตีในเรื่องความรักก่อนจากในหน้าไพ่ สามไม้สามไม้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า มองทางอื่น อย่ามองที่เดิม มองที่อื่นเลือกที่อื่นทำที่อื่นหาคนอื่นอะไรประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ในหน้าไพ่นะคะเอาอย่างแรกก่อนสิ่งที่คุณจะได้จากการเปลี่ยนแปลงตัวเองเหรอ อืม ชีวิตมัน เห็นชัดเจนว่าไปจากสิ่งเดิมแน่นอนเอาเรื่องความรักเนาะ ในเรื่องความรักนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ พี่รู้สึกอย่างนั้นนะ มีโอกาสที่จะได้เจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เออ เป็นความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ จะเรียกว่ามีปัญหาเราสองสามคนเนาะ ก็เป็นไปได้ หรือเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ ถ้าคุณเป็นคนชอบคนที่เสพติดการมีคุณอะอยู่ในชีวิตคุณ skinship หรืออะไรเงี้ย คุณจะได้คนแบบนั้นนะเข้ามาในชีวิต คนแบบนี้จะก้าวเข้ามาแล้วก็เวอร์ชั่นคนที่ขี้หึง เวอร์ชั่นคนขี้หึง ก้าวเข้ามาในชีวิต ได้ นะคะ คุณจะทำอะไรเนี่ย มันก็จะอยู่ในเวอร์ชั่นที่แบบต้องอยู่ในสายตาเขาตลอด มันกระดิกกระเดี้ยตัวไม่ค่อยได้มากหรอกนะ แต่ว่าคนนี้เขาก็เป็นคู่คุณนะ คนนี้เขาก็เป็นคู่คุณนะคะ ซึ่ง ถามว่าแล้วสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงคืออะไร คือในเวอร์ชั่นที่เหมือนประมาณแบบ เราต้องรู้ก่อนว่าถ้าเราอยู่กับความสัมพันธ์เวอร์ชันเราสองสามคน เราคือคนที่ เราสมควรได้เป็นคนที่ก็มีความสุขคนหนึ่งในชีวิตเหมือนกัน เราก็เป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้ใน part หนึ่งในชีวิตเหมือนกัน สิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะ มันคือ การหาความสุขให้ตัวเอง อยากกินอะไรกิน อยากใช้ชีวิตอย่างไรใช้ แล้วก็เวลาไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณพูดบ้าง เหมือนแบบกล้าที่จะรักษาสิทธิ์ตัวเอง นะคะ กล้าที่จะรักษาสิทธิ์ตัวเอง อยู่ในพื้นที่ตรงไหนแล้วไม่ work ก็ต้องเปลี่ยน เช่นเราอยู่กับคนคนนี้ไม่ work ต้องกล้าโยกย้ายอะ อย่าทน มันไม่ใช่ไพ่ของการทนอะ แล้วก็อยู่ในเวอร์ชั่นที่เหมือนแบบ ดูแลคนอื่นได้ ก็ดูแลตัวเองด้วย หาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็หาอะไรอร่อยๆกิน แล้วบอกตัวเองว่าฉันก็สมควรมีความสุขเหมือนกัน อะไรประมาณนี้ ซึ่งเนี่ยแหละมันจะทำให้ตัวคุณสามารถหลีกลี้หนีออกมา จากคนที่ไม่ค่อยโอเค จากความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยโอเค จากคนรักที่เหมือนจะรักเราแต่ไม่รักเรา แล้วไปเจอคนที่เป็นคู่จริงๆ ความสัมพันธ์นี้คุณต้องสละสิ่งหนึ่งก่อน คุณถึงจะได้อีกสิ่งหนึ่งมา คุณไม่สามารถแบบเหยียบเรือสองแคมได้อะ เออ นี่คือเคสของความรักนะ สอง ถ้าเป็นเคสของ ถ้ามันไม่ใช่เคสของความรักความสัมพันธ์หรอ ไม่ใช่เคสปัญหาเราสองสามคน พี่ว่ากองเนี้ยอาจจะเป็นกองที่รักคนยาก คืออยากมีคู่อะ แต่ก็ไม่อยากเปลี่ยนตัวเอง อยากมีคู่แต่ก็ไม่ เอ่อ อยากมีคู่แต่ก็ไม่เล่นโซเชียล อยากมีคู่แต่ก็ไม่พาตัวเองไป ตามสถานที่สาธารณะ อยากมีคู่แต่ก็ไม่พาตัวเองไปเข้าร่วมกิจกรรมนู่นนี่นั่น แล้วไอ้คนที่มันอยู่ในวงรอบๆตัวเราอะ หนึ่ง มันก็ได้มีคู่กันไปแล้ว หรือสอง มันก็เป็นอะไรไม่ได้นอกจากเพื่อนจริงๆอะ แต่ก็อยากมีคู่ เพราะฉะนั้นไพ่ถึงบอกว่าการุณาพาตัวเอง ไปอยู่ในจุดที่แบบว่า มันจะมีคู่ได้อะถ้าเป้าหมายเราอะอยากมีคู่หรือเป้าหมายเราอยากเป็นอะไรอะ ก็ให้พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นนึกออกใช่ไหม อยากผอมก็ก็ออกกำลังกาย อย่านั่งเฉยๆออกกำลังกายด้วย ควบคุมการกินด้วย อะไรอย่างเงี้ยเราก็ เราก็หาความรู้เกี่ยวกับอะไรลักษณะแบบนั้นน่ะ นั่นแหละเราจะต้องดูในองค์รวมตรงนั้นแล้วมันจะสามารถทำได้ เหมือนอย่างอันเนี้ย ไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณต้องออกมาจากการปิดกั้นตัวเอง ออกมาจากการปิดกั้นตัวเองมันก็จะช่วยได้ นะคะก็จะทำให้คุณสามารถเจอคู่ได้ในที่สุดนะนะปัญหามันติดอยู่ที่ตัวเรา เราอาจจะไม่ได้เจอใครง่ายขนาดนั้นมันต้องพาตัวเองออกมาแล้วมันจะทำให้คุณกล้าเผชิญกับอะไรหลายๆอย่างในชีวิตมากขึ้น เคสต่อมาถ้ามันเป็นเรื่องของของงานสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงอ่ะมันคือการ การกล้าปะทะพี่พูดเลย ในเรื่องของงานคุณต้องกล้าปะทะคุณต้องกล้าบอกในสิ่งที่คุณทำ คุณทำอะไรงานมีอะไรงานมีปัญหาอะไรหรืออะไรยังไงคุณต้องกล้าปะทะ กล้าพูดกล้าคุยกล้าชี้แจงนะคะหรืออยู่ในโหมดที่เหมือนประมาณว่าถ้ารู้สึกอีตรงที่ปะทะมันไม่ work จริงขอย้ายย้ายโรงเรียนย้ายบริษัทย้ายแผนกย้ายห้องยังไงก็ได้มันต้องขอย้ายเพื่อความสงบสุขของตัวคุณแล้วคุณจะได้เดินออกมาจากจุดที่แบบ happy มากขึ้นทำงานงานหนักจริงแต่ก็ได้เงินด้วยมันจะผาสุกมากขึ้นส่วนคนที่เหมือนแบบ อยู่กับโหมดของคนที่ toxic อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ move ออกมาจากคนที่ไม่โอเคนะคุณน่ะยังคงเป็นคนที่ต้องทำงานหนักอยู่จากในหน้าไพ่แต่มันสบายใจมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่คุณจะได้จากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยู่แล้วคำว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่แค่แบบ ดูแลตัวเองสครับตัวลดน้ำหนักนู่นนั่นไม่คำว่าเปลี่ยนอ่ะคือเปลี่ยนทั้งกายทั้งใจ ถ้าไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่เปลี่ยนเถอะแต่ถ้ารู้สึกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ก็ happy ดีอยู่แล้วโอเค เราก็แค่ maintain มันไปแต่ถ้าไม่พอใจ ลองเปลี่ยนดูไหมนะคะประมาณนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับ Pick a Deck Pick a Card ของเราวันนี้หัวข้อแนวพัฒนาตัวเองนะสิ่งที่คุณจะได้จากการเปลี่ยนแปลงตัวเองมันเป็นยังไงนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ